เราเลยดูนานกว่าสิมาชาตินี้ชาติสุดท้ายจังซี่นะ คือเราเฮ็ดเทิงกรรมดำกรรมขาวแม่นบ่ เกิดเป็นมนุษย์มันมีโอกาสทำบาป ก็เลยต้องชดใช้มาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพวกเรานะ อย่าประมาท เห็นคนที่เขาปฏิบัติธรรมนี่อย่าเบปากเด็ดขาด เห็นพระมาบิณฑบาตจังซี่ เขาก็ใส่บาตรไปนะ แต่ถ้ารู้ชัดเจนเห็นเขาซื้อหวยนี่ รู้ชัดเจนเขากินเหล้านี่ ถึงเป็นพระก็ตาม อันนี้เราก็การันตีได้ใช่ไหม เพราะเรารู้แล้วใช่ไหม ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเป็นพระอริยะ เพราะพระอริยะจะไม่มีวันมอมเมาตัวเองด้วยเหล้ายาปลาปิ้งเด็ดขาด เพราะเขารู้ว่าจะทำให้ปัญญาที่เขาจะตั้งมั่นดูความคิดดูอารมณ์น่ะมันเป๋ เขาจะห่วงจิตตัวนี้มากนะน้อย ห่วงตัวรู้เขาเนี่ย เขาจะต้องมีตัวรู้ที่จะไปดูความคิดความนึกดูอารมณ์ตัวเอง เขาจะจ้องอยู่นี่ เขาจะกำลังปฏิบัติอยู่นี่ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มอมเมาด้วยเหล้า เขาจะไม่โกหก เขาจะไม่คิดพยาบาทอาฆาตฆ่าสัตว์ เพราะถ้าคนเรามันคิดจะฆ่าสัตว์จะฆ่าคนหรือว่าจะไปลักของเขาเนี่ย จิตมันจะตั้งมั่นไหม จิตมันจะปกติไหม ไม่มีทางเห็นนะ <laughs> มีแต่ความแบบหวาดระแวง ฟุ้งซ่าน ตำรวจที่เห็นบ่เนาะ นะ มันเป็นไปไม่ได้อะ นั่นแหละ ความหมายนี่ เอา ผู้ใดสงสัยหยังวะเนี่ย เพราะฉะนั้นพระสงฆ์จะไม่มีวันผิดศีลห้า เอาอย่างนี้ละกัน ศีลห้านี่เป็นพื้นฐาน บอกว่าพระภิกษุ 227 พระภิกษุณี 311 แต่ว่าผิดศีลห้า
จบเลย
จบเลยเนี่ย หลวงแม่ถึงหนักบอกไงว่าศีลแปดน่ะผิดข้อเดียวน่ะ ศีลอุโบสถน่ะ ไม่มีศีลเจ็ดนะโยมเสย เมื่อก่อนหลวงแม่เข้าใจผิด ศีลแปดผิดข้อเดียวแล้วเหลือเจ็ด แต่ไม่ใช่นะ ผิดข้อเดียวผิดหมดเลย ล้มทั้งกระดานเลย
เมื่อก่อนโยมก็คิดเหมือนกัน ศีลห้าเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นยังไงหรอก ข้อนี้
แต่ศีลห้าไม่เป็นไรนะ นะ
ก็เรียกว่าบางทีไปอย่างนี้นะหลวงพี่ ไปเที่ยวอย่างเงี้ย เขาไปกิน เขาไปอย่างเงี้ย
ศีลห้าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร เพราะเราไม่ใช่พระอริยะ แต่ถ้าศีลห้าได้เป็นพระอริยะแล้วนะ มันจะไม่ผิด แม้นให้ผิดมันก็บ่ผิด เพราะมันคือจิตไง ไม่ใช่เราไง เราบังคับจิตตัวนี้ไม่ได้ จิตมันจะเป็นศีลโดยอัตโนมัติเลย